มันคืออะไร ทำไมไปอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
ก็
เธอ เธออย่าเพิ่งไป เฮาขอลอกการบ้านเขาดีแน่ เฮาบ่ได้เฮ็ด
เธอคือบ่เฮ็ดเอง
มื้อวานเฮาบ่ได้มา
อ๋อ จดไว้อยู่
แล้วทำไมถึงต้องจับมือกัน
ป๊าด คือยากแท้
ยากก็หัดเฮ็ดเอาตั่ว
และสรุปคุณไม่ได้ชอบกันใช่ไหม
เขามีผู้สาวแล้วเด้ล่ะ หนูเห็นเขาเอาดอกกุหลาบไปให้ผู้สาวอยู่
เอ้า อ้ายกูให้เอาไปให้ตั่วน่ะ
อ้าว แสดงว่ามึงยังบ่มีผู้สาวตั่ว
ก็แม่น ซั้นเฮามาเป็นแฟนกันบ่
ก็ได้ตั่ว
ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น นานแสนนาน ก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณ คน